อานิสงส์ในส่วนของการที่ส่งกุศลให้กับเราตัวเองด้วย เราจะนำเข้าสู่ลำดับพิธีเพื่อให้รวดเร็วขึ้นนะคะ
ประวัติศาสตร์ครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืมน้ำท่วม
ในสมัยที่ท่านชัดชัยพรหมเลิศนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับ
ค่ะ
ท่าน
วันสดใสยังมีร้อยพันหมื่น
พี่น้องประชาชนจากทุกอำเภอนะครับ วันนี้ผม ต้องขอกล่าวคำว่ารู้สึก ตื้นตันนะฮะที่ ได้มีโอกาสกับทุกภาคส่วนในการดำเนินการนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ทั่วถึงนะครับในวันนี้เนี่ยการที่
แล้วก็หน่วยงานราชการทุกท่าน รวมทั้งข้าราชการที่มาร่วม ในงานครั้งนี้และก็ครับที่มีส่วนในการทำให้งานครั้งนี้ได้บรรลุเป้าหมาย แล้วก็อีกท่าน
นะครับว่าสิ่งใด ที่ทำได้เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับได้อยู่ดีมีสุขซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของ
ด้วยกันค่ะ
ห้าแสนบาทด้วยกันครับ
ให้กับจังหวัดลพบุรีนะคะให้กับผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ในพื้นที่จังหวัดค่ะ
ที่จะ เป็นอำเภอที่รับมอบถังน้ำดื่มขนาดหนึ่งพัน
ค่ะ
ลิตร รับมอบ
ในส่วนของรับมอบจำนวนผู้รับ สิบสอง
ครับ
ถังด้วยกันนะคะขึ้นใจ
สิบสอง
จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน นี่คือน้ำจิตน้ำเธอนะคะได้รับน้ำจิตน้ำใจจากสะพานบุญผู้ใหญ่ใจดี ก็ที่จะ ได้เริ่มต้นในส่วนของการประกอบพิธีเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ ไดไอซ์จะปล่อยแล้วก็ในส่วนของขบวนของถังน้ำทั้ง สิบเอ็ด อำเภอก็จะเคลื่อนผ่านนะคะเพื่อเป็นปฐมฤกษ์ในการ ปล่อยขบวนแถวของถังน้ำทั้ง บทเพลงนี้นะคะคุณวิรัต กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม พี เอส ซี จำกัดนะคะเป็นผู้ที่จัดมอบให้เป็นบทเพลงที่มีความหมายมากชัยบาดาล
เรียกว่าน้ำเพื่อหนึ่งพันลิตรร้อยถังก็เป็นแสนลิตรใช่ไหมครับคุณครับ
หนึ่งแสนลิตรอาจารย์ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ในส่วนของตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วง ค่ะ เป็นร้อยร้อยถังที่ผ่านสายตาของผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
ครับ แล้วก็ยางราบ
ตำบลยางราช
ยางราบตามด้วยเจริญนะฮะ
ค่ะ คงจะเป็นกำลังใจได้เป็นอย่างดีนะคะคณะของผู้ใหญ่ใจบุญ
ครับ ตามด้วย ตำบลลำนารายครับ
ค่ะ
ครับ
ที่บ้านเจริญค่ะ น้ำก็เข้าถึงเรือก็ผ่านเครื่องบินก็บินผ่าน
นิยาจามา ตาติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวา วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธังสรณังคัจฉา